ให้เรา อยู่เคียงข้างคุณ ในวันที่คุณนั้นทุกข์นั้นท้อและเหนื่อยใจ ให้เราเป็นเพื่อนที่รู้ใจ ไม่ว่าปัญหาจะท้อสักเท่าไหรเพียงแค่คุณนั้นวางใจให้เรา ช่วยคุณ โอ้โอ้ SabuySoft ลาลา SabuySoft
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ มาพบกับรายการ SabuySoft TV อีกครั้งนะครับ เทปนี้เป็นเทปที่ 2 แล้วนะครับ หลังจากที่เทปแรกเราได้ไปสัมภาษณ์คุณวิโรจน์รัตนเศรษฐีนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของร้าน SR Computer ครับ และวันนี้นะครับเราก็จะไปสัมภาษณ์ลูกค้าคนสำคัญของเราอีกท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาได้ไว้วางใจใช้โปรแกรม SabuySoft ของเรา ก็คือคุณสายชลเช่นสันเทียนั่นเองครับ หรือว่าคุณน้ำครับ มาชมกันเลยครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับ ที่ผมได้มาสัมภาษณ์ลูกค้าโปรแกรม SabuySoft ที่ศูนย์การค้าเซียร์รังสิตแต่วันนี้พิเศษกว่าเดิมครับ คือการที่จะได้สัมภาษณ์เจ้าของธุรกิจที่มีสาขามากถึง 20 กว่าสาขาในประเทศไทยครับ ทำธุรกิจเกี่ยวกับการนำเข้า COMPUTER มือสองรายใหญ่ที่สุดในเซียร์รังสิตเพราะมีถึง 6 สาขาเลยทีเดียวครับ คุณน้ำครับ ผมได้ทราบข้อมูลนะว่าคุณน้ำมีสาขาในเซียนี้หลายสาขาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็
ครับ
ค่ะก็จะมี อาจจะมีหลายแบรนด์นะคะ RGB
ครับ
EQ Notebook นะคะ
ครับ
แล้วก็โน้ตบุ๊กแบงค์ OSHI COMPUTER ค่ะค่ะ
แล้วแต่ละสาขานี่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไร
ก็จะเป็นขาย COMPUTER มือสองเป็นพวกโน้ตบุ๊กเครื่องแบรนด์เนมนะคะก็จะนำเข้าแล้วก็ขายอะค่ะแล้วก็จะมีประมูลซื้อขายแล้วก็มีให้เช่า ค่ะ
และนอกจาก เซียร์รังสิตแล้วยังมีสาขาอื่นๆอีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็จะมีสาขาขอนแก่น
ครับ
เชียงใหม่กำแพงเพชรพิษณุโลก
ครับ
ค่ะตึกคอมศรีราชา
ครับ
ค่ะแล้วก็ตึกคอมชลบุรีค่ะ
ครับ แล้วมารู้จักกับโปรแกรม SabuySoft ของเราได้ยังไงครับ
พอดีน้องเขามาเปิดช็อปข้างๆอะค่ะแล้วก็สนใจที่จะ
ครับ
เปลี่ยนโปรแกรมที่เราใช้อยู่อะค่ะก็เลยเดินไปศึกษาถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เห็นพอดีมันสามารถออนไลน์ได้อะไรได้อย่างเงี้ยค่ะก็เลยศึกษาดูก็เลยชอบอะค่ะก็เลยลองใช้
ครับ แล้วสิ่งที่ทำให้มั่นใจเลยว่าเราต้อง ตัดสินใจจะใช้แล้วโปรแกรม SabuySoft คืออะไรครับ
ค่ะก็คือสามารถตัดสต็อกได้แบบ ยิงแบบ serial อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ เสร็จแล้วก็สามารถออนไลน์ได้ค่ะเราทำงานอยู่ที่บ้านเราก็สามารถนั่งดูได้ว่าสาขานี้ขายอะไรได้บ้างตัดสต็อกยังไงวันนี้เราได้กำไรเท่าไหร่ขาดทุนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ตัวโปรแกรม SabuySoft ของเราใช้งานง่ายไหมครับ
อ๋อใช้ง่ายค่ะ
อืม
ทำความเข้าใจได้ง่ายมากเลยค่ะค่ะ
ใช้เวลาในการทำความเข้าใจประมาณ
ไม่นานนะคะเพราะว่า ก็คือเราเคยมีความรู้เรื่องนี้มาก่อนนะคะแล้วเด็กๆที่ร้านเขาก็เคยใช้โปรแกรมมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะแล้วก็สามารถใช้งานง่ายค่ะไม่รู้ก็จะเดินไปถามน้องเขาก็จะมาอธิบายให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ เรื่องบริการหลังการขายของเราเป็นยังไงบ้าง
ดีมากค่ะ <laughs> ดีมากเพราะว่าตอนเราติดตั้งโปรแกรมไปตอนครั้งแรกใช่ไหมคะน้องเขาก็จะไปเซตเซิร์ฟเวอร์ไปเซตอะไรให้ที่บ้านนะคะค่ะดีมากเรามาติดตั้งที่ร้านน้องเขาก็จะมาเซตอะไรให้ค่ะ
ครับ ครับหลังจากใช้โปรแกรม SabuySoft มาครับการจัดการธุรกิจง่ายขึ้นไหมครับ
ง่ายขึ้นมากเลยค่ะเพราะว่า เรื่องสต็อกเรื่องอะไรเงี้ยเวลาขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะง่ายง่ายขึ้นค่ะแล้วก็
ครับ ครับ
มีเวลาส่วนตัวเยอะ
อ๋อ
ค่ะเพราะว่าอย่างเราทำงานคนเดียวผู้ช่วยเราก็มีไม่กี่คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะทำงานได้ดีขึ้น
ครับ ครับ สุดท้ายนี้อยากให้คุณน้ำช่วยแนะนำสำหรับ ผู้ที่กำลังมองหาโปรแกรมจัดการหน้าร้านหน่อยครับ
ค่ะใครที่กำลังมองหาโปรแกรมงานขายหน้าร้านนะคะกับจัดการกับสต็อกต้องการรู้กำไรขาดทุนต้องการรู้ รายการขายหน้าร้านแบบออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะก็เลือก SabuySoft ได้ค่ะ
เดี๋ยวคุณน้ำช่วยพาผมดูกิจการในเซียร์รังสิตหน่อยนะครับ
อ๋อได้ค่ะเชิญค่ะ
ครับ
มาถึงเซียแล้วเดี๋ยวเชิญดูสาขา ในเซียของน้ำได้เลยนะคะเชิญค่ะ
ครับ ตามมาเลยครับ แล้วคุณน้ำก็พาผมขึ้นมายังชั้น2ครับเพื่อที่จะไปร้านสาขาซึ่งมีอยู่2ร้านด้วยกันคือร้าน OSHI COMPUTER และอีกหนึ่งร้านคือร้าน RGB Com ครับ จากนั้นเราก็ไปยังชั้น3ซึ่งเป็นอีก2สาขาเช่นกันครับ ร้านแรกนั้นคุณน้ำบอกผมว่ายังไม่มีชื่อนะครับส่วนหนึ่งร้านคือร้าน OSHI COMPUTER สาขาชั้น3ครับ ต่อมาเราก็ไปยังชั้น4ก็มีอีก2สาขาเช่นกันครับคือร้าน RGB Com และร้าน Book Bank นะครับ และนี่แหละครับคือความภาคภูมิใจที่เจ้าของธุรกิจใหญ่โตอย่างคุณน้ำได้ไว้วางใจใช้โปรแกรม SabuySoft ของเราขอบคุณมากครับคุณสายชล เช่นสันเทียสวัสดีครับ